เรามารู้จักกับ Rhine นั่นเองครับหรือคือฉายาว่ามังกรผู้โศกเศร้าแต่ถ้าคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าไอตัวมะเร็งนั่นเองครับสาเหตุที่น้องเป็นตัวอย่างนั้นก็เพราะว่าน้องเนี่ยมันดันไปคล้ายคลึงกับตัวในเกมกันดั้ม Extreme นะครับนั่นคือเจ้าเพเลเป้นั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นตัวคือยิงสายสแปมเหมือนกันนั่นเองครับเอาง่ายคือตัว spammer นั่นแหละครับซึ่งก็เป็นตัวที่ผม main ที่สุดในเกมนี้นะครับก็ตัวอื่นแทบไม่แตะเองผมเล่นจนถึงปลด tier ห้าไปเลยนะครับ skill ของนางเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองครับ เรามาดู passive skill นะครับ passive skill ของนางเนี่ยเมื่อหากคุณสังเกตแถวๆตรงที่ skill ของนางเนี่ยจะมีการเก็บ stack นั่นเองครับเมื่อหากเราทำการยิงไปเรื่อยๆหรือว่ากดใช้ skill เนี่ย stack ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับตันถึงหนึ่งร้อยนั่นเองหนึ่งร้อยแล้วเนี่ยครับจะทำการอัปเกรดเป็นขั้นสองนั่นเองครับก็คืออาวุธเนี่ยจะทำการอัปเกรดแล้วให้มันมีความความสามารถตามนั้นนั่นเองครับ ถ้ายิงปกติก็จะเป็นการยิง beam ธรรมดานั่นเองครับยิงสามนัดล้มนั่นเองครับ เมื่อหากอัปเกรดเป็นขั้นสองเมื่อเรายิงบนพื้นเนี่ยมันจะทำให้พื้นเนี่ยเกิดการระเบิดนะครับเมื่อหากศัตรูไปโดนพื้นเนี่ยก็จะทำการโดน damage ไปด้วยแต่เราก็โดน damage ได้เหมือนกันนั่นเองครับ ถ้าฟันนั่นเองครับถ้าฟันนางแกจะไม่มีครับจะมีแต่การยิง missile นั่นเองเมื่อหากเรากดโจมตีท่าฟันเนี่ยก็จะเป็นการปล่อย missile นั่นเองครับแต่เราสามารถกดฟันด้านหลังได้เวลาฟันด้านหลังก็จะเป็นการเอาหางเนี่ยตวัดใส่ศัตรูนั่นเองครับแต่มันเป็นโคตรระยะสั้นมากเลยครับคือสั้นมากจริงๆครับเมื่ออัปเกรดขั้นสองเนี่ยจะได้รับ skill เพิ่มนั่นเองครับเมื่อหากทำการฟันด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการเอาหางตวัดแล้วพร้อมกับปล่อย missile เป็นจำนวนมากนั่นเองครับเป็นแนวตรงนะ skill หนึ่งก็จะเป็นการยิง beam คู่นั่นเองครับเมื่อหากศัตรูโดนเนี่ยก็จะเท่ากับว่าล้มนั่นเองครับเมื่ออัพ skill เนี่ยจะมี skill ดันหลังนั่นเองครับเมื่อหากเรากดดันหลังเนี่ยจะเป็นการยิง beam สามแฉกนั่นเองครับ skill หนึ่งจะเป็นการหมุนตัวนั่นเองครับแล้วพร้อมปล่อยปล่อย missile แต่จะปล่อย missile ได้แค่สองครั้งนั่นเองครับแต่เรายังสามารถหมุนตัวได้อยู่ครับจนกว่า boost เราจะหมดนั่นเองและยังไม่พอเราสามารถดันหลังได้นั่นเองครับ เมื่ออัปเกรดเป็นขั้นสองเนี่ยก็จะทำการเพิ่มปีกมาให้นั่นเองและยังไม่พอเราก็ยังมีโดรนนั่นเองครับ จะทำให้ช่วยเราเนี่ยเพิ่มความเร็วขึ้นส่วนโดรนก็จะช่วยสนับสนุนในการทำได้หลายอย่างนะครับอย่างแต่ละ skill นั่นเองถ้าเรากดยิงปกติโดรนก็จะทำการพุ่งชนนั่นเองครับถ้าเรากด skill หนึ่งโดรนจะทำการเปลี่ยนเป็นใบมีดนั่นเองครับเพื่อให้ป้องกันข้างนั่นเองและยังมี skill ติดตัวคือเมื่อหากเรากด skill สองดันหลังพร้อมกับ skill หนึ่งดันหลังไปตามพร้อมกันเนี่ยก็จะทำการยิง beam กวาดนั่นเองครับและยังไม่พอเราสามารถกดปล่อย missile ได้ด้วยนั่นเองครับ skill หนึ่งดันหลังของยิง beam เนี่ยก็จะทำให้กว้างขึ้นนั่นเองครับ ร่างอัปเกรดขั้นสามเนี่ยเราจะเปิดได้เมื่อต่อเมื่อหากเราทำการกด burst นั่นเองครับจะกลายเป็นร่างขั้นสามเองทุก skill จะถูกเปลี่ยนไปหมดเองนั่นเองครับยกเว้น missile นั่นเองเมื่อหาก burst หมดเนี่ยเราก็จะได้รับค่า status ในการอัปเกรดด้วยนั่นเองครับยิงปกติก็จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองครับก็คือจะเป็นการอัปเกรดลูกระเบิดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับคู่ก็จะเป็นการยิงสองรอบนั่นเองครับถ้าด้านหลังก็จะเป็นการยิงแล้วพร้อมกับระเบิดนั่นเองครับ ส่วน skill สองก็จะทำการหมุนตัวหรือว่าตีลังกานั่นเองครับจะทำการปล่อย missile แบบไม่จำกัดจนกว่า boost ตัวเองจะหมดนั่นเองครับ ส่วนถ้าด้านหลัง skill สองกับ skill หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นการยิงบนพื้นแล้วพร้อมกับระเบิดไปด้วยนั่นเองครับทำให้วงกว้างขึ้นนั่นเองครับ ส่วนท่าไม้ตายจะเป็นการพุ่งตัวพร้อมกับยิงลำแสงนั่นเองครับ เรามาดูของ tier Rhine นั่นเองครับ tier แรกของ Rhine เนี่ยเมื่อหากทำการปลดเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยจะทำการหมุนตัวเองเนี่ยพร้อมกับติดเป้าเขียวนั่นเองครับทำให้ศัตรูเนี่ยยิงมีโอกาสว่าวหรือทำการฟันว่าวนั่นเองครับ ส่วน tier สองก็จะเป็นการเพิ่มกระสุนยิงปกตินั่นเองครับจากเจ็ดนัดจนเป็นเก้านัดนั่นเองครับ ส่วน tier สามจะทำการเพิ่มในการอัปเกรดหรือก็คือเก็บ stack ไวขึ้นนั่นเองครับจะทำให้เราเนี่ยอัพอาวุธไวขึ้นกว่าคนอื่นนั่นเองครับส่วน tier สี่เนี่ยถ้าทำการปลดเนี่ยจะทำให้เราสามารถหมุนได้ต่อเนื่องนั่นเองครับโดยไม่ต้องรอ animation นั่นเองครับ tier ห้าจะเป็นการปลดท่าไม้ตายใหม่นั่นเองครับเมื่อเรากดด้านหลังไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นการยิง beam ใหญ่นั่นเองครับ ส่วนท่า burst ต่างๆเนี่ยผมแนะนำให้เป็น burst ฟ้านั่นเองครับแต่ถ้าใครเนี่ยเล่นยิงสายแล้วก็เอาตัวรอดไปด้วยเนี่ยแนะนำ burst สีเหลืองนั่นเองครับแต่ส่วนมากสีเขียวกับสีแดงเนี่ยไม่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับเพราะว่าด้วยที่ว่านางแกเนี่ยเป็นสายสแปมและยิงระยะไกลนั่นเองครับส่วนมากผมจะใช้ burst ฟ้าเพราะว่ายิงสแปมได้โดนนั่นเองแต่ถ้าใครอยากตัวรอดก็เน้นสายเหลืองนั่นเองครับข้อมูลของน้องนะครับก็คือน้องจะเป็นสายระยะกลางและไม่พอเมื่อหากลงสนามเนี่ยน้องจะกินสามคอร์สนั่นเองครับเอาก็คือแตกได้สองทีนะครับถ้าแตกอีกรอบหนึ่งน้องแพ้แน่นอนเองครับตอนที่ Rhine เนี่ยแพ้ที่สุดนั่นก็คือไอเอลถังนมกับเชอรูมนั่นเองครับซึ่งไอสองตัวเนี้ยน้องแพ้หนักมากเพราะว่าน้องจะแพ้ตัวประเภทระยะประชิดที่มันชอบกันหน้านั่นเองครับหรือคือหรือว่าเป็นประเภทตัวสวนนั่นเอง แล้วยังไม่พอเนี่ยมันยังมีอีกตัวหนึ่งที่แพ้อยู่ก็คือคนจีนนะอันนี้ก็แอบแพ้อยู่แต่ว่าถ้าเล่นจังหวะดีๆก็
てほしい。
มันก็สามารถแก้ทางได้อยู่นั่นเองครับแต่มีตัวหนึ่งที่จะเข้าฝันร้ายของ
すべてを滅ぼした罪人。
Rhine นั่นก็คือ
何ができる。
ไอเอลติก